สวัสดีครับเพื่อนๆ มาดูนะครับต้นไม้ต้นนี้เดี๋ยวผมจะเอาเลื่อยตัวนี้แก้ไขปัญหาให้เพื่อนๆทุกคน เริ่มจากตัดกิ่งเล็กก่อน อ่า มา ระวังระวัง หนีบนะ หนีบหนีบ ต้องตัดข้างล่างก่อน อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ไปแล้ว ที่เหลือข้างบน เอาให้เห็นชัดๆเห็นชัดเดี๋ยวตัดข้างล่างก่อนนะเพราะว่าไม้มันจะหนีบ อ่าเสร็จแล้วตัดข้างบน อันนี้มันจะหนีบ ตัดข้างล่างก่อนเลย ตัดข้างบนอีกทีนึง อันนี้ตัดข้างล่าง ระวังมันจะล้มระวัง